สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ มาเหมือนเดิมนะคะสำหรับการเช็คพลังงานของทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันนะคะ เรามาดูเรื่องราวที่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ อะไรที่มันแบบด่วนๆกันดีกว่านะคะ ว่าเรามาดูซิว่า เรื่องด่วนที่สุดของคุณในอีก2วันนี้คืออะไรนะคะ จะมีเรื่องด่วนอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข่าวดีข่าวด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก2วันนี้นะคะ มาดูที่ไพ่สำหรับนี้กันค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในอีก2วันนี้คืออะไรนะคะ ข่าวดีที่ด่วนที่สุดเลยสำหรับทุกๆคนค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันค่ะ ขอข่าวด่วนและข่าวดีที่สุดของทุกๆคนในอีก2วัน โอ้โหหนีไม่พ้น The Lovers นะคะ อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะเข้ามาค่ะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น เรื่องราวของรักแรกพบการตกหลุมรักคุณอย่างกะทันหัน ความรู้สึกของ Soul Connection การเชื่อมโยงระหว่างความสัมพันธ์ค่ะ บอกเลยว่าจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าพบเจอกันแล้วมันเกิดเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้น เกิดรักแรกพบนะคะ การตกหลุมรัก การต้องตาต้องใจ การถูกโฉลก ถูกชะตา ถูกใจ หัวใจมันเรียกร้องนะคะ รู้สึกว่าจำกันได้ และคุณอาจจะรู้สึกฝันถึงเขา รู้สึกถึงเขา หรือว่าสายสัญญาณจากธรรมชาตินะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความรักของคุณมีเรื่องของ DY ส่งผลอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณของคนและของคนทั้งคู่ และเป็นเรื่องของการอธิษฐานที่จะได้มาพบเจอกันนะคะ 6 ดาบ การมาของใครบางคนที่รอคอย การมาพบเจอกันกับคุณมากๆเลยนะคะ ข่าวด่วนและข่าวดีที่สุดของคุณในอีก2วันนี้ อาจจะเกิดเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นค่ะ ระวังเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณใน2วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอะไร6ดาบ The Tower แล้วก็8ไม้เท้านะคะ บอกเลยว่าในช่วง2วันนี้มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าท้าทายแล้วมันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดอะไรขึ้นอย่างกระทันหันก็ต้องระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ การตัดสินใจอะไรอย่างกระทันหันทันด่วนนะคะ การเปลี่ยนแปลงพลังงาน energy ของตัวเอง เช่นบางท่านอาจจะได้รู้สึกว่าได้รับข่าวดีกับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีอย่างกระทันหัน และก็เรื่องด่วนกระทันหันในเวลาพร้อมกัน เช่นบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่า เกิดบางอย่างที่ accident นะคะ เกิดขึ้น อะไรที่ทำให้เราตกใจ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องระวัง เช่นการเดินก็ต้องระมัดระวังนะคะ การที่จะออกไปจากตรงไหนสักที่หนึ่งก็ต้องหันหลังกลับไปที่จะดูเช็คข้าวของว่าหลงลืมอะไรไหมนะคะ และก็8ไม้เท้าข่าวดีในเรื่องของการงาน ข่าวดีในเรื่องของการเติบโต การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีด้วยในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ และความรักคู่รักนะคะ ต้องระวังให้ดีว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มันรวดเร็วกะทันหัน เราก็ต้องมีสมาธิสติกับตัวเองที่จะได้คิดแล้วก็ใจเย็นก่อนนะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะมันจะมีเรื่องของการพิสูจน์ใจเกิดขึ้นนะคะ การได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนอย่างกะทันหันนะคะ การได้รับข่าวดีอย่างไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น การได้รับเรื่องด่วนๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง บางท่านมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่าพลังในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานโดดเด่นมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันมีไฟมีพลังในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็การเงินจะตามมาหาคุณนั่นเองค่ะ บางท่านอาจจะได้รอโอกาสข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ เปลี่ยนองค์กรใหม่ทำงานใหม่ได้รับตำแหน่งใหม่จาก เจ้านายนะคะที่ให้ตำแหน่งใหม่หยิบยื่นข้อเสนออะไรใหม่ๆดีๆให้แต่ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนั่นเองค่ะ การพูดคุยการเจรจาก็ต้องระวังให้ดีในช่วง2วันนี้นะคะลดเรื่องของความใจร้อนอารมณ์ร้อนของตัวเองลงนะคะใช้เหตุและผลใช้การตัดสินใจการวางแผนให้ดีๆนะคะก็ทำอะไรอย่างระมัดระวังที่สุดเลยนะคะ King of Wands แล้วก็ Knight of Swords นะคะการพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่กระทันหันบางท่านอาจจะได้ตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วกระทันหันเช่นการเดินทางนะคะหรือว่าการเผชิญหน้าการพบปะใครบางคนอย่างกระทันหันนั่นเองมันจะมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบนั้นมันอาจจะได้คำตอบมาอย่างกระทันหันเช่นไอเดีย อยากจะรู้สิ่งสิ่งนี้เหลือเกินแต่ก็ไม่รู้นะคะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่ จะต้องระวังนะคะอาจจะยังไม่รู้คำตอบแต่ว่าอยู่ๆก็ได้คำตอบมาโดยบังเอิญแบบนี้นะคะเหมือนว่าได้ฉุกคิดบางสิ่งบางอย่างหรือว่าธรรมชาติหรือทรายบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็3ดาบนะคะ ความวิตกกังวลความเครียดนะคะที่ในช่วง2วันนี้อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ The Sun ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ความสุขความสงบภายในใจแล้วก็การ create สร้างสรรค์การออกเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขยิ่งกว่านะคะยิ่งกว่าสิ่งใดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการออกไปหา adventure ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองต้องการแล้วก็รอคอยนะคะการพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันนะคะเรื่องราวของ The Sun แล้วก็7เหรียญในเรื่องของการงานการเงินนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการรายรับรายจ่ายให้ดีในช่วง2วันนี้นะคะอาจจะต้อง เขาเรียกว่า หาสมดุลให้กับตัวเอง 2 เหรียญคือการ balance นะคะ Justice แล้วก็ 8 ดาบ แล้วก็ 1 ไม้เท้านะคะ ความวิตกกังวลความคิดมากความคิดเยอะเรื่องราวของสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพภายนอกของเราด้วยเช่นกันที่ต้องระวังในช่วง 2 วันนี้ และในเรื่องของเกณฑ์ในเรื่องของบางอย่างที่รู้สึกว่าสะดุดหยุดกับที่เดิม ไม่ว่าจะเป็นบางอย่างที่ต้อง จัดการใหม่นะคะ คิดคำนวณก่อนที่จะทำอะไร คิดคำนวณในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ การจับจ่ายใช้สอยบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น บางท่านมีเรื่องของการประนีประนอมพูดคุยบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกอย่างมีทางออกที่ดีกว่าเสมอนะคะ 2 เหรียญแค่เราจะต้อง control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะคะ ในช่วง 2 วันนี้นั่นเอง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาจุดประกายให้คุณอย่างกระทันหันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องทำยังไงดี ฉันจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะ ฉันต้องทำสิ่งใหม่ๆ ฉันจะต้องหาสิ่งที่ตัวเองมีพลังนะคะ มีความสุขทำ อาจจะอยู่ที่เดิมๆไม่ได้ละ อยู่นิ่งๆไม่ได้ละ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทำแบบนี้ดีกว่าไหมนะคะ เพิ่มตรงนี้ไหมนะคะ ลดรายจ่ายตรงนี้ เพิ่มรายได้ตรงนี้ จะลงทุนอะไรก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ลงทุนการค้าขายหุ้นส่วนอะไรต่างๆนานาก็ต้องพูดคุยให้ดีในเรื่องของข้อสัญญาเอกสารนั้นๆ และก็อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามาพูดคุยโน้มน้าวอะไร จะทำอะไรลงทุนอะไรก็ต้องปรึกษาสถาบันการเงินนั้นๆนะคะ นี่คือช่วง 2 วันนี้นะคะ The Sun นะคะ คือ 3 ดาบกับ The Sun คู่กันมันหมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าการรอคอยนั้นมันรู้สึก มันเหนื่อย มันล้า มันท้อใจ แต่เมื่อเราปรับพลังงานของตัวเองได้ ทุกอย่างมี สิ่งที่ดีกว่านะคะ มีอุปสรรค ก็ต้องมีทางออกที่ดีกว่าเสมอ มีสิ่งที่สวยงาม มีสิ่งที่สดใสเสมอนะคะ เตรียมผ่านพ้นอะไรที่เป็นปัญหา toxic ต่างๆนานามากมาย แล้วก็เริ่มต้นใหม่เป็นความสุขสดใสที่ดีกว่าของ The Sun นั่นเองค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะเกิดอย่างที่เราวางแผน plan ไหม แต่เราจะต้องมี plan แผนสำรองไว้เสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ บางท่านอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่กลับมาพบเจอกัน ความรู้สึกของความผูกพันที่เชื่อมโยงของกันและกัน ณ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ารอคอยหัวใจอันที่เป็นที่รักของคุณนะคะ ที่เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมา แล้วก็กำลังที่จะได้มาพบเจอกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ระวังที่อะไรจะกลับมาเหมือนเดิมๆนะคะ เช่นอาจจะรู้สึกว่าดีแต่รู้สึกว่าก็อาจจะรู้สึกนอยๆไปอีกแล้ว หรือว่าอะไรที่ติดขัดติดปัญหาอยู่ที่เดิม ถ้ารู้สึกจะทำอะไรแล้วมันติดขัดติดปัญหานั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี ปล่อยละวางตรงนั้นก่อน แล้วก็ไปทำสิ่งอื่นก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ขอข่าวด่วนและข่าวดีสำหรับทุกๆคนค่ะ เงินกำลังมาหาคุณนะคะ คุณกำลังที่จะได้เงิน บางท่านกำลังที่จะได้รับเงิน บางท่านกำลังที่จะได้รับ เงินในการทำการเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าธุรกิจนะคะ ที่กำลังเติบโตนั่นเองนะคะ รายรับรายจ่ายนะคะ ที่ต้องจัดสรรปันส่วนใหม่นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ success ค่ะ การประสบความสำเร็จ บางท่านกำลังวางแผนเติบโตอย่างมั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ บางท่านกำลังได้ happiness ค่ะ ได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะทำกิจการใหม่นะคะ ทำใหม่ๆเกี่ยวกับ wellness นะคะ เรื่องของสุขภาพ ธุรกิจเรื่องของสุขภาพ หรือว่าการให้ความรู้ในด้านของสุขภาพแบบนี้นะคะ ก็จะเติบโตแล้วก็ไปได้ไกลเช่นกันนะคะ เวลความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินที่กำลังเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ บางท่านเขาเรียกว่าถ้าได้รับเงินในช่วงนี้แล้วอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินใหม่นะคะ แล้วก็จัดการในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ต้องลดความใจร้อนลงนะคะ โฟกัสกับชีวิตความสุขความสงบของเรานะคะ แล้วก็ปล่อยให้ความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องเป็นไปอย่างธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ ใจเย็นๆนะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม เรามาดูค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกกับคำตอบ There's something better มันมีอย่างอื่นดีกว่าอยู่แล้วค่ะ ถ้ารู้สึกว่าติดกับปัญหาอะไรนะคะ หาอย่างอื่นทำค่ะ มันมีอย่างอื่นดีกว่า Don't stop ค่ะ ไปต่อได้เลยนะคะ บางท่านกำลังจุดประกายความฝันของตัวเอง บางท่านกำลังมีไอเดียใหม่ๆ บางท่านกำลังรู้สึกว่า จะทำยังไงดี ไม่ต้องกลัว listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อ ว่าคุณทำได้ คุณมีพรสวรรค์พรแสวงในตัวตนของคุณ แล้วคุณจะทำได้ในทุกๆเรื่อง ด้านหลังไพ่เป็น yes ค่ะนะคะคำตอบที่ได้มาไม่ว่าคุณจะอธิษฐานหรือขออะไรไว้ หรือว่ามีความฝันอะไร นี่คือคำตอบว่าใช่แน่นอน คุณจะไปสิ่งนั้นได้ คุณจะไปต่อสิ่งนั้นได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ เหมือน The Sun ที่ออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย Adventure ใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้ามีอุปสรรค นึกถึง The Sun ไว้ นั่นคือ The Sun ที่คุณกำลังที่จะได้เห็นช่องทางและแสงสว่างในชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนค่ะ ขอ Talking Heaven ค่ะ มีคนอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเก่าๆนะคะ อะไรเก่าๆเดิมๆอาจจะกลับมาหาคุณนะคะ และ we have been together in dreams คุณรู้ไหมว่ามีใครบางคนเขาฝันถึงคุณ รักคุณ และก็อยากมาหาคุณมากๆเลย คุณรู้ไหมว่า The Lovers ขึ้นใบแรกคือ Soul Connection บางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกันระหว่างความฝัน และความท้าทายในชีวิต ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านได้แยกจากคนบางคนไป เขารอคอยการกลับมาพบเจอกับคุณ เขาฝันถึงคุณ เขาคิดถึงคุณนะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะยังไม่ได้รับคำตอบนะวันนี้ อะไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะชีวิตของคนเรา คุณกำลังได้เจอพลังงานที่เป็นหยินหยางความรู้สึกของพลังงานที่สูงขึ้นไปกับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งที่ดีที่ดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่คือข่าวดีของทุกคนในอีก 2 วัน ข่าวดีแล้วก็ข่าวด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้น และเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกัน มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาให้เราได้รับมือในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ 2 เหรียญอย่าลืมที่จะ balance นะคะ ปรับสมดุลชีวิตของเราในทุกๆเรื่องเช่นกัน เพราะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ แม้เราจะรู้สึกว่าไม่อยากต้องการมันก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ